พระยาภักดีชุมพล แลเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกชาวเมืองชัยภูมินิยมเรียกขานท่านด้วยความยกย่องนับถือว่าเจ้าพ่อพญาแลพระยาภักดีชุมพลเดิมชื่อนายแลเป็นชาวนครเวียงจันทร์เคยรับราชการเป็นพี่เลี้ยงราชบุตรในเจ้าอนุวงศ์แห่งอาณาจักรล้านช้างขณะนั้นเป็นประเทศราชของไทย ในสมัยรัชกาลที่สองพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ นายแลได้อพยพไพร่พลข้ามแม่น้ำโขง มาตั้งบ้านเรือนที่บ้านน้ำขุ่นหนองอีจานอยู่ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า ขุนภักดีชุมพลได้ย้ายชุมชนมาอยู่ที่บ้านหลวง ซึ่งอยู่ระหว่างบ้านหนองหลอดกับบ้านหนองปลาเท่าในเขตอำเภอเมืองชัยภูมิปัจจุบันเนื่องจากสถานที่เดิมเริ่มคับแคบไม่พอกับจำนวนพลเมืองที่เพิ่มขึ้น พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่การพบบ่อทองที่บริเวณลำห้วยชากนอกเขตบ้านหลวงเรียกบ่อทองนั้นว่าบ่อโคโหนขุนภักดีชุมพลจึงได้นำทองในบ่อนี้ไปส่วยแก่เจ้าอนุวงศ์และขอยกฐานะบ้านหลวงขึ้นเป็นเมืองเจ้าอนุวงศ์จึงพระราชทานชื่อเมืองแก่ขุนภักดีชุมพลว่าเมืองชัยภูมิและเลื่อนบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระภักดีชุมพล ทว่าต่อมาพระภักดีชุมพลได้ขอเอาเมืองชัยภูมิขึ้นตรงต่อเมืองนครราชสีมาและส่งส่วยแก่กรุงเทพมหานครแทนไม่ขึ้นแก่เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์อีกต่อไป ต้องการอ้างอิงเพราะเห็นว่าเวียงจันทร์ก็เป็นประเทศราชขึ้นต่อกรุงเทพมหานครอยู่แล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านหลวงเป็นเมืองชัยภูมิและแต่งตั้งพระภักดีชุมพลแลเป็นพระยาภักดีชุมพลเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกสร้างความไม่พอใจแก่ทางฝ่ายเวียงจันทร์อย่างมาก ในสมัยรัชกาลที่สามพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ก่อการกบฏต่อกรุงเทพเพื่อแยกตัวเป็นเอกราช โดยยกทัพเข้าตีเมืองนครราชสีมาแต่เห็นว่าจะทำการต่อไปได้ไม่ตลอด จึงเผาเมืองนครราชสีมาทิ้งและถอนทัพกลับไปตั้งรับที่เวียงจันทร์ระหว่างทางกองทัพเจ้าอนุวงศ์เกิดความปั่นป่วน จากการลุกฮือของครัวเรือนที่กวาดต้อนไปเวียงจันทร์ขณะพักทัพอยู่ที่ทุ่งสำเร็จพระยาภักดีชุมพลและได้ยกทัพไปสมทบกับคุณหญิงโมและครัวเรือนชาวเมืองนครราชสีมา ทำการตีกระหน่ำกองทัพของเจ้าอนุวงศ์จนแตกพ่ายเจ้าอนุวงศ์เกิดความแค้นที่พระยาภักดีชุมพลไม่ยอมให้ความร่วมมือกับฝ่ายลาวซ้ำยังยกทัพมาช่วยฝ่ายไทยตีกระหน่ำทัพลาวอีกด้วยจึงย้อนกลับมาเมืองชัยภูมิจับตัวพระยาภักดีชุมพลแล ให้เจ้าราชวงศ์เจ้าสุทธิสารนาถจับประหารชีวิตที่บริเวณใต้ต้นมะขามใกล้หนองปลาเท่า ลูกหลานของพระยาภักดีชุมพลแลที่ได้รับราชการเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนต่อต่อมาล้วนได้รับยศและบรรดาศักดิ์เป็นที่พระยาภักดีชุมพลทุกคนรวมทั้งสิ้นห้าคนส่วนเจ้าพ่อพญาแลได้เป็นพระยาภักดีชุมพลได้สี่ปีเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิถึงสิบปี และได้มีเรื่องเล่าตำนานอีกตำนานหนึ่งเล่าว่าปาฏิหาริย์เจ้าพ่อพระยาแลจากสายสัมพันธ์เจ้าอนุวงศ์สู่อิทธิพลต่อชัยภูมิยุคแรก หากเอ่ยถึงชื่อนายแลหรือพระยาภักดีชุมพลแลน้อยคนนักที่จะรู้จักแต่หากกล่าวนามเจ้าพ่อพระยาแลเชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะชาวชัยภูมิและจังหวัดใกล้เคียงคงรู้จักเป็นอย่างดี ทั้งในฐานะผู้นำทางวัฒนธรรมของเมืองชัยภูมิและเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่ชาวบ้าน ให้ความเคารพนับถือ และเป็นที่พึ่งยามที่เดือดเนื้อร้อนใจ นับตั้งแต่การเจ็บป่วยปัญหาการทำกิจ ตลอดจนความขัดข้องในชีวิต ดังเห็นจากการประกอบพิธีกรรมที่สัมพันธ์กับความเชื่อเจ้าพ่อพญาแลอาทิตย์พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณพิธีบอกกล่าวและการบนบานเป็นต้นโดยชาวบ้านอาจจะประกอบพิธีกันที่หิ้งเจ้าพ่อพญาแลซึ่งตั้งอยู่ในบ้านหรือไม่ก็ที่ศาลเจ้าพ่อพระยาของชุมชนรวมทั้งที่อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลที่ตั้งอยู่กลางเมืองชัยภูมิ ยิ่งกว่านั้นเจ้าพ่อพญาแลยังถูกผนวกให้เป็นหนึ่งในอุดมการณ์ของรัฐชาติเพื่อใช้ปลูกฝังให้คนรุ่นหลัง ตระหนักถึงความซื่อสัตย์และการเสียสละเพื่อชาติของนายแลดังปรากฏในงานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลที่จัดขึ้นในวันพุธสัปดาห์แรกของเดือนหกราวเดือนพฤษภาคมของทุกปีและยังเห็นได้จากคำขวัญประจำจังหวัดที่ทางการตั้งไว้ว่าชัยภูมิเมืองผู้กล้าพระยาแลดังนั้นเรื่องราวของเจ้าพ่อพญาแลจึงหาใช่เป็นเพียงตำนานความเชื่อและประวัติศาสตร์หากแต่เจือไปด้วยการเมืองในแง่ความสัมพันธ์ทางสังคมในมิติต่างๆที่มีมูลเหตุมาจากการประดิษฐ์สร้างเรื่องราวของผู้นำทางวัฒนธรรมแห่งชัยภูมิผู้ที่ชื่อนายแล นายแลพระยาภักดีชุมพลกับเมืองชัยภูมิ ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์จังหวัดชัยภูมิเป็นที่ว่างเปล่ามีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนน้อย กระทั่งมีชายคนหนึ่งชื่อแลเชื่อกันว่าเป็นอพี่เลี้ยงของราชบุตรพระเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ได้ลาออกจากหน้าที่แล้วอพยพครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านน้ำขุ่นหนองอีจานกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง จึงย้ายมาอยู่ที่โนนน้ำล้อมชีลองพร้อมสร้างหลักปักฐานตั้งหมู่บ้านเรียกชื่อกันว่าบ้านชีลอง ด้วยเหตุที่บ้านชีลองมีทำเลที่เหมาะกับการทำกิน จึงทำให้คนจากถิ่นต่างๆเริ่มอพยพเข้ามาทำกินกันเป็นจำนวนมากนายแล จึงเก็บส่วยถวายเป็นบรรณาการแด่เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์เจ้าอนุวงศ์จึงปูนบำเหน็จความชอบตั้งนายแลเป็นขุนภักดีชุมพลและเป็นผู้ควบคุมหมู่บ้านแห่งนี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า ขุนภักดีชุมพลแลเห็นว่าบ้านโนนน้ำล้อมชีลองคับแคบจึงย้ายมาตั้งถิ่นฐานบริเวณหนองปลาเฒ่ากับบ้านหนองหลอดพร้อมเรียกชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านหลวง กระทั่งขุนภักดีชุมพลแลได้ค้นพบบ่อทองโขโลบริเวณเชิงเขาภูขี้เถ้าที่ลำห้วยชาติด้านทิศตะวันออกของภูเขาพญาฝอจึงเกณฑ์ชายฉกรรจ์ไปช่วยกันขุดหาทอง ซึ่งในที่สุดก็ได้ทองมาจำนวนหนึ่งจึงส่งเป็นบรรณาการแก่เจ้าอนุวงศ์ด้วยความชอบครั้งนี้เจ้าอนุวงศ์จึงตั้งขุนภักดีชุมพลแลเป็นเจ้าเมืองแล้วยกบ้านหลวงเป็นเมืองชัยภูมิพร้อมเลื่อนยศเป็นพระภักดีชุมพลแล กระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์และเจ้าราชบุตรโยผู้ค รองนครจำปาสักพิจารณาเห็นว่าเขตแขวงในบริเวณนี้มีชายฉกรรจ์และผู้คนอยู่มาก ต่อไปภายหน้าอาจมีใจกำเริบ จึงโปรดให้พระภักดีชุมพลแลเกณฑ์ชายฉกรรจ์ในเขตแขวงชัยภูมิ ส่งไปสมทบไว้ที่เมืองเวียงจันทน์แต่พระภักดีชุมพลแลมีความเคารพและเกรงต่อบารมีของบรมเดชานุภาพเจ้าอยู่หัวจากทางกรุงเทพจึงไม่ปฏิบัติตาม เจ้าอนุวงศ์จึงทรงแต่งตั้งให้อุปฮาดศรีดากับเจ้าวงเวียงจันทน์คุมกำลังเข้าตีหัวเมืองรายทางเข้ามาทางเมืองกาฬสินธุ์จับเจ้าพระยาสุนทรเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ฆ่าเสีย แล้วยกพวกเข้ามาถึงเมืองเขมราฐจับพระยาเทพวงศาเจ้าเมืองเขมราฐฆ่าเป็นลำดับต่อมา ก่อนยกกำลังผ่านเมืองร้อยเอ็ดเมืองสุวรรณภูมิมาถึงเมืองชัยภูมิพร้อมจับพระภักดีชุมพลแลเจ้าเมืองชัยภูมิฆ่าอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้นจึงยกพลเข้าสู่เมืองนครราชสีมาก่อนปะทะกับกองกำลังของสยามที่ยกมาจากกรุงเทพซึ่งมีพระยาราชสุภาวดีเป็นแม่ทัพปรากฏว่ากองทัพเวียงจันทน์ทานกำลังไม่ไหวถูกตีแตกพ่ายไปในที่สุด เมื่อพระภักดีชุมพลแลถึงแก่อนิจกรรมจึงได้เลื่อนยศศักดิ์เป็นพระยาขุนภักดีชุมพลแล หากทว่าหลังจากนั้นเมืองชัยภูมิก็เกิดความระส่ำระสายเนื่องจากขาดผู้นำกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้นายเกตมาเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิตั้งบรรดาศักดิ์เป็นพระยาภักดีชุมพลเกตพร้อมย้ายเมืองจากที่เดิมมาตั้งที่บ้านนนปอปิดและเก็บสวยทองส่งกรุงเทพเป็นบรรณาการพระยาภักดีชุมพลเกตรับราชการอยู่ช่วงหนึ่งจึงถึงแก่อนิจกรรม หลังจากนั้นจึงมีการผลัดเปลี่ยนตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นระยะระยะ เริ่มจากพระภักดีชุมพลเบี้ยวหลวงวิเศษภักดีทิศหลวงปลักบุญจันทร์หลวงภักดีสุนทรเสนพระฤทัยบัวเป็นเจ้าเมืองตามลำดับและที่น่าสังเกตคือในสมัยหลวงวิเศษภักดีทิศได้ย้ายเมืองจากบ้านนนปอปิดมาตั้งเมืองใหม่ที่บ้านหินตั้งและอยู่มาจนทุกวันนี้ ต่อมาได้มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารแบ่งเขตหัวเมืองต่างๆใหม่เป็นมณฑลเกิดเป็นจังหวัดชัยภูมิเป็นเมืองอยู่ในเขตมณฑลนครราชสีมาก่อนมีพระราชบัญญัติแบ่งเขตการปกครองแผ่นดิน ให้ยุบมณฑลทั้งหมดเป็นจังหวัดเมืองชัยภูมิจึงเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเจ้าเมืองหรือข้าหลวงหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารแผ่นดินตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้สำนักงานจังหวัดชัยภูมิ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก